อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
กุ
อุ อ่ะสระอุเขียนยังไง อ้าวสระอุเขียนแบบนี้นะคะ นี่ อ่ะเจสสิก้าขา ถ้าคุณครูบุ๋มใส่ดอเด็กเข้าไปนะคะ ดออุ อ่านว่าอะไร ดออุ
สุ
ดุ โอ้ เก่งจังเลย อันนี้คือสระอุนะ อ้าวเดี๋ยวเจสสิก้าเขียนดออุดุให้ดูหน่อย ไหนเขียนคำว่าดออุดุให้ดูหน่อย นี่นี่เขียนแบบนี้เขียนแบบนี้ ดอเด็ก
ทำแล้ว
สระ อุ ดออุดุ